สุโข ปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดคันธารม บ้านหนองนกคู่ หมู่ 10 และหมู่ 15 ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเจ้าอธิการเตียง ปิยวันโน เจ้าคณะตำบลแดงใหญ่ เจ้าอาวาสวัดคันธารม พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านทุกท่านทุกหลังคาเรือน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นกุศลทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพงานทำบุญ พิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ในระหว่างวันที่ 29 และ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 29 มิถุนายน ต้อนรับคณะผ้าป่าสามัคคีจากสายต่างๆ และเปิดกองบุญให้ร่วมสมทบบุญได้ตลอดทั้งวัน 30 มิถุนายน 9 นาฬิกา พระสงฆ์ 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ 10 นาฬิกา 39 นาที พิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ และพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี วัดคันธารมเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลในชนบทยังต้องพัฒนาอีกมากมาย จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมสร้างบุญสร้างทานบารมี ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี เจ้าภาพโรงทาน และเจ้าภาพอื่นๆ ได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เจ้าอธิการเตียง ปิยวันโน 084 835 8119 พุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 020 333 202 388 ชื่อบัญชีวัดคันธารม ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ